สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ updo by buablink อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโบจะมาสอนสาวๆทุกคนทำผมเปีย combination ค่ะ ซึ่งจะมีเปียทั้งหมดนะคะอยู่ 2 แบบนั่นก็คือเปีย 3 กับเปียก้างปลาค่ะ ซึ่ง texture ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะดูแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ มันเหมือนแบบเราได้ create เปียใหม่ของเราขึ้นมาเองเลยแล้วโบก็เอามารวมกันเป็น
なんであいつらはピンク？
2 เปีย
動物園で思ったピンク食べ物で。
แบบนี้นะคะเป็นทรงพจมานน่ารักน่ารักนะคะสามารถทำได้เป็น
そうなんだ。
everyday look กันเลยทีเดียว
実は私はたらこが大好き。プラスエビカニ食べよう。ピンク色になるの？
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แบ่งผมออกเป็น 3 ส่วนค่ะ
だからみんな違う色。
ส่วนแรกโบจะเริ่มต้นถักเปีย
人間って勘違いしてるよね。
3 ธรรมดาเลย
White, green or blue, show off your natural hue. Flamingo, oh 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 oh. If you're multicolored, that's cool too. You
ต่อ มาส่วนที่ 2โบจะถักเป็นเปียก้างปลาค่ะ
don't need to change. It's boring being the same. Flamingo,
วิธีการถักก็คือแบ่งผมออก เป็น 2 ส่วน
you're pretty either way.
แล้วนำ
鶴の尻尾下に向かって曲げたらフラミンゴ。意味不明だけど面白いでしょ。虹色に染まった世界。
ผมจากช่อริมสุดนะคะย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ทำแบบนี้ไปทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ถักไปเรื่อยๆนะคะจน
今日も地球のどこかで
ผมหมดหรือว่าได้ตามความยาวที่เราต้องการค่ะ
エビをむしゃむしゃ食べて、フラミンゴはピンク色に染まっていくぜ。 One, two, three.
ผมส่วนสุดท้ายตรงนี้นะคะโบก็จะถักเป็นเปีย3ธรรมดาค่ะ
Natural hue. Flamingo, oh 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 oh. If you're multicolored, that's cool too. You don't need to change. It's boring being the same. Flamingo, oh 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 oh. You're pretty either way.
มัดเลย โอเค ทีนี้เราก็จะได้3เปียแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักเป็นเปีย3ด้วย กันเลยค่ะ
How many shrimps do you have to eat before you make your skin turn pink? Eat too much and you'll get sick. Shrimps are pretty rich.
โอเค พอสุดปลายแล้วก็มัดทั้ง3เปียเข้าด้วย
Green or
กันเลยค่ะ
show off your natural hue. Flamingo,
พยายามดึงเปียที่อยู่ข้างๆนี้นะ คะ
If you're multicolored, that's cool too.
ให้ฟูออก มานะคะ
You
เพื่อให้เปียของเราเนี่ยดูใหญ่ขึ้น
don't need to change. It's boring being the same.
ดึงเบาๆนะจ๊ะ
Flamingo, oh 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 oh.
ที่เห็นเป็นรูๆนี้ไม่ เป็นไรนะคะเราก็ค่อยๆดึงให้มันผมมาบังให้หมดเลย
You're pretty either way. Flamingo, oh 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 oh.
โอเค
Pink.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดิคะ เปียของเราเนี่ยดูมี texture ที่แปลกตาไปเลยใช่ไหมคะ
Oh, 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 oh.
แถมทำ ง่ายมากๆด้วย ใครจะไปรู้แล้วว่าแค่เราถักเปีย3อันแล้วเอามารวมกันมันก็จะดู
How many shrimps do you have to eat before you make your skin turn pink?
แบบ เหมือนเป็น เปียใหม่ที่เรา create ขึ้นมาเอง เลยใช่ไหมล่ะคะ
Eat too much and you'll get sick.
เดี๋ยวบัว ทำอีกข้างนึงแล้วเดี๋ยว มาให้ดูตอนที่เสร็จแล้วค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Shrimps are pretty rich.
เป็นยังไงคะ เดี๋ยวบัวให้ดู texture ของเปียอีกทีนึงนะคะ นี่ ทะดา น่ารักมากๆเลยเนาะ บัวก็ติดโบเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบผู้หญิงแบบ เยอะอะไรแบบนี้ คือแบบจะต้องมีโบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออันนี้เนี่ยบัว
なんであいつらはピンク？動物園で思ったピンク食べ物で。
ทำปอมเพราะว่าบัวรู้สึกแบบ
そうなんだ。
ไม่อยากเซตหางม้าเอ้ยไม่ใช่หางม้าไม่อยากจะเซตหน้าม้าของบัวในวันนี้นะคะ
実は私は体が大好きプラスエビカニ食べよう。
บัวก็เลยทำเป็นแบบนี้นะคะ
ピンク色になるの
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหวังว่าสาวๆทุกคนจะชอบกันนะสำหรับ
だからみんな違う色。
เปีย combination ของบัวนะคะซึ่งมีทั้งเปีย 3แล้วก็เปียก้างปลา
人間って勘違いしてるよね。
สามารถเอามารวมกันเป็น1เปีย แล้วก็ทำเป็นแบบทรงพจมานแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้บัวไปแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของบัวได้นะคะที่
Need to
<laughs> อยู่ดีก็ลืมชื่อ
It's boring being the same.
<laughs> อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ของบัวได้นะคะที่ช่อง updo by buablink ช่องนี้นะคะ กดปุ่ม subscribe สีแดงข้างล่างนะคะ ถ้าใครชอบก็
鶴の尻尾下に向かって曲げたら
ช่วยกดไลค์ด้วย ถ้าไม่ชอบก็ช่วยกดแชร์นะคะ <laughs> ทั้งไลค์ทั้งแชร์ยังไงก็ไปแล้วนะคะ
意味不明だけど面白いでしょ。
วันนี้บ๊ายบาย
虹色に染まった世界。